สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ำวันนี้ขอเสนอ <laughs> ทุ่งแครอท ใช่ ทุ่งแครอทค่ะ อ่ะ เบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใด นี่ เป็นจั่งซี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแถวๆ ค่ะ เป็นแถวๆ ถามว่าเขาเป็นแครอทโตหรือยัง ยังค่ะ ยัง เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะ โอ้ หัก <laughs> ค่อนข้างที่จะอ่อนแอ โอ้ นี่ นี่ ได้เท่านี้ค่ะ ต้นเท่านี้ นี่เห็นไหม แครอทนะคะเพื่อนๆ โอ้ อาทิตย์หน้าพอดีเด้อ อาทิตย์หน้าก็ได้ ถอนนี้ก่อน นี่ เท่านี้ค่ะ เท่านี้ ยังบ่ทันได้พอตำบักหุ่งดอก เอาต้นใหญ่ๆ เบิ่งดู เอาต้นใหญ่ๆ เบิ่งดู มันสิเป็นจั่งใด ทีน่าต้องระวังเด้อ เหลียวซ้ายแลขวา มาถอนให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง นี่เห็นไหมนี่ ออกมาแบบนี้ นี่ โอ้ อันนี้ลึก เห็นไหม เห็นไหม ต้นใหญ่ๆ ล่ะ โอ้ ใช้ได้ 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 นี่ ใช้ได้เลยนี่ เห็นไหมนี่ กำลังงาม กินได้อยู่นะ เดี๋ยว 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 ดูต้นใหญ่ๆ นี่สิ เราต้องค่อยๆ ถอน ไม่งั้นเขาจะหัก แต่เขาก็จะชุ่มเปียกหมดเลยนี่ ต้นนี้ ดูต้นนี้ หนึ่ง สอง อึ๊บ โอ้โห ยาว ต้นนี้ล่ะ โอ้ งามไหมคะ ดูค่ะเพื่อนๆ มีเยอะไหม พุ้นนะคะ พุ้นนะคะ แม่นเบิดค่ะ กินบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะ อุ๊ย อันนี้บ่เอา นี่มาถอนให้ดู เอา หัวนี้หัวใหญ่ละ อาทิตย์หน้าพอดีเด้อ จะพอกินกับสเต็กอยู่นะ เอาไปนิดเดียว นี่เห็นไหม มันเล็กๆ ก็กินหมดเลย กินทั้งใบเขาก็ได้ นี่เห็นไหม พอแล้วค่ะ พอแล้ว พอแล้วค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะโตประมาณนี้แหละ นี่ค่ะ เอาให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ เราเอาใส่ตะกร้าลงไป ให้ดู โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่ โอ้ หัวเขา หัวใหญ่อยู่นะ นี่ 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 พอแล้วค่ะ พอแล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ